ว่าโคมไฟนี่ใสกิ้งมากๆนะครับผมนี่กล้าการันตีแล้วรถคันนี้สวยจริงๆ ไม่สวยจริง ไม่กล้าเอามาพูดครับทางแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า 190 แรงม้า กับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 260 นิวตันเมตร แล้วก็เป็นเครื่องเม็ดอาร์นี่ต้องเป็นสวยกลมแบบนี้นะ คือเดิมโรงงานนะ เพราะว่าเป็นเครื่องจักรทำมาช่องเว้นวรรคต่างๆนี่ต้องเสมอกันนะครับบนช่องไฟปอดมานะเบาะหนังได้เป็นเบาะหนังสีเบจทุกที่นั่งนะครับ พร้อมการตกแต่งสี two-tone บริเวณคอนโซลตรงกลางนะครับ กับตัดกับลายไม้ แล้วก็มีสีเบจแทรกซึมเล็กน้อยนะครับ วัสดุ สวัสดีครับ J Regent Home Car วันนี้ผมมีรถมานำเสนอ 1 คัน เป็นรถทรงสไตล์ท่านผู้บริหารรถ D segment นั่นเองกับ Honda Accord 1.5 Turbo ตัวนี้เป็นตัว EL นะครับโฉมเป็นโฉม G10 หรือว่ารถในปี 2019 นั่นเองเนาะ เป็นโฉมหนึ่งที่มีความฮารุฮารามาก เมื่อเทียบกับโฉม G9 G9 จะได้เป็นดีไซน์แบบว่ามีความหรูหรามากกว่าความสปอร์ต แต่ในโฉม G10 โฉมนี้นะครับมีการ minor change ทุกอย่างนะครับ เพิ่มความสปอร์ต และยังคงความหรูหราแบบเดิมไว้อยู่ในวันนี้นะครับ ผมจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมของ Accord คันนี้ ก่อนจะดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้ด้วย จะได้หากันเจอนะครับผม มาเริ่มกันเลยที่ด้านหน้านะครับ ไฟเนี่ยจะได้เป็นไฟ projector lens ไฟด้านบนนะครับเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ไฟ daytime running light จะอยู่ทางด้านล่าง จนถึงด้านบนตรงนี้เนาะโคมไฟเนี่ยเป็นไฟใสกิ้งๆเลยนะ รับประกันได้อย่างหนึ่งว่าเจ้าของเก่านะครับดูแลรักษาดีมาก แล้วก็ไม่มีตามสะเก็ดทงสะเก็ดหินตามกันชนหน้าต่างๆเนี่ยคือไม่มีเลย เดี๋ยวไปดูทางด้านซ้ายมือกัน โคมไฟทางด้านซ้ายมือครับ อยากจะให้ชมใกล้ๆ เดี๋ยวตากล้องมาใกล้ๆได้เลย ว่าโคมไฟนี่ใสกิ้งมากๆนะครับผมนี่กล้าการันตีแล้วรถคันนี้สวยจริงๆ ไม่สวยจริง ไม่กล้าเอามาพูดครับ มาดูด้านล่างการไฟตัดหมอกให้มาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นไฟแบบ LED สีขาวสว่างหูตาแตกกันเลยนะครับ เมื่อเปิดตอนกลางคืน และอีกอย่างหนึ่งไฮไลท์กับโฉม G10 ครับ คือกระจังด้านหน้าดีไซน์ของเขามีความเท่สปอร์ตมากๆนะเป็นสีโครเมียม อันใหญ่ๆแบบนี้พร้อมโลโก้ Honda นะครับกันชนด้านล่างเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะเป็นสีดำรวมๆแล้วเนี่ยผมถือว่า Accord โฉม G10 เนี่ยเป็นรถที่สวยงามมาก เป็นรถ D segment ที่น่าเป็นรถลองใช้นะครับผมเดี๋ยวไปดูหัวใจหลักกันครับกับเครื่อง1,500เทอร์โบว่า body ต่างๆจะสวยงามขนาดไหนห้องเครื่องมีการเยิ้มหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวผมไปเปิดฝากระโปรงก่อนแป๊บหนึ่ง
3 2 1ครับ
เดี๋ยวเรามาดูภายใต้ฝากระโปรงของเจ้า Accord 1.5 Turbo คันนี้กันดีกว่า ว่าจะมีความงามขนาดไหนเนาะ body ต่างๆจะเดิมไหมคันนี้ได้เป็นโช้คคู่มาเรียบร้อยนะ โอ้ นี่เสียงเครื่องได้ยินไหมเพื่อนๆเครื่องนี่เดินนิ่งๆเลยนะ แบบว่าไม่มีเดินสะดุดอะไรต่างๆนานาเลย เดี๋ยวมาเราดู body กันก่อนนะค่อยเจาะลึกเรื่องเครื่องกันครับ body ต่างๆนะครับเป็น body เดิมโครงสร้างในเดิมนะน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับมาดูบริเวณแก้มด้านซ้ายกันก่อน แก้มด้านขวาครับขออภัยมาดูแก้มด้านขวานะ โครงสร้างต่างๆในเดิมนะครับ ผมเปิดยางมาเนี่ยคือเป็นรถเดิมเลยรับประกันได้อย่างหนึ่งว่าไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนาะ เป็นอาร์คต่างๆมีเดิมโรงงานมาดูบริเวณคานหน้ากันครับ พลาสติกที่หุ้มคานหน้าไม่เคยมีการแกะนะโครงสร้างเป็นโครงสร้างเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับผมไล่ไปเรื่อยๆมาดูบริเวณแก้มด้านซ้ายมือกัน น็อตไม่เคยขยับนะครับเป็นอาร์คต่างๆนี่เป็นอาร์คเดิมโรงงานนะนี่สีสายสีต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมตัวสี body กับสีห้องเครื่องนะมาดูแล้วดูห้องเครื่องครับเดินนิ่งๆนะผมเอามือไปวาง ได้เลยนะ นี่เดินนิ่งๆเลยครับมาดูต่อไปที่ฝากระโปรงครับ น็อตฝากระโปรงด้านใน แล้วก็ให้ดูเลยความสวยนะแทบไม่เคยมีการไม่เคยเลยดีกว่าแทบใช้ว่าแทบไม่ได้ไม่เคยมีการถอดเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับไม่มีการถอดทำสีแน่นอน ไล่มาครับยางซิลิโคนนะเมื่อเราจิกไปจะต้องมีรอยเล็บเนาะจะไม่แข็งจนเกินก็จะไม่นิ่มจนเกินไปนะครับสำหรับยางซิลิโคน มาดูแผ่นกันในการบาร์โค้ดแผ่นเพจต่างๆนะครับเดิมโรงงาน แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานยังมีให้อยู่นะครับไม่มีการเคยถอดมาแน่นอนและคราวนี้เครื่องยนต์ได้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 1,500 ซีซี 4 สูบแถวเรียงนะครับรหัสเครื่อง L15B7 นะครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่190แรงม้า190แรงม้ากับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่260นิวตันเมตร แล้วก็เป็นเครื่องยนต์นะ 1,500 ที่มีเทอร์โบที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้า Accord คันนี้จะอยู่ที่14ถึง16 โลต่อ 1 ลิตรเนาะแต่ถ้าเกิดเราวิ่งใน กรณีที่เราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับ16ถึง18 โลต่อ 1 ลิตรถือว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 แล้วที่ขับสนุกสำหรับใครที่กำลังต้องการได้รถที่มีสมรรถนะที่ดีและความหรูหราแล้วความสปอร์ต Accord คันนี้เครื่องยนต์เขาเอาอยู่ครับมาเริ่มกันที่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูล้อก่อนล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ18 นิ้วนะ ถือว่าเป็นแม็กที่สวยมากแม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นสีดำปลัดด้วยสีเงาเป็นสี two-tone และส่วนในด้านยางครับเป็นปี 2023 ยางผมเบิกใหม่ให้เรียบร้อยนะ
3 2 1ครับ
ในส่วนของยางนะครับเป็นยางปี 2023 ยางมีการเบิกใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับดอกยางยังเหลืออยู่เลยนะใช้งานได้อีกยาวๆเลยส่วนในด้านของระบบความปลอดภัยครับได้เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อพร้อมระบบ ABS ระบบ VSC ต่างๆมีมาให้เรียบร้อยนะครับขยับขึ้นมาด้านบนกระจกด้านข้างครับเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมมีไฟเลี้ยว LED และที่สำคัญตัว EL ตัวนี้จะมีเป็น Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert รูปให้ดู ว่าเวลาเปิดใช้งานจะเป็นประมาณไหนเมื่อเปิดประตูครับเป็นสีโครเมียมและด้านข้างนี่มีนี่มาด้วยไหมฮะ Smart Keyless ถือว่าคุ้มค่าครับเดี๋ยวเราดูภายใน body ของตัวรถกัน วิธีการดู body นะครับตะเข็บรถต่างๆนี่เราดึงให้ดูสดๆร้อนๆอย่างนี้เลยเนาะ ว่าคันนี้รถเป็นรถ body เดิมนะอันนี้เหนียวมาก เม็ดอาร์นี่ต้องเป็นสวยกลมแบบนี้นะคือเดิมโรงงานนะเพราะว่าเป็นเครื่องจักรทำมาช่องเว้นวรรคต่างๆนี่ต้องเสมอกันนะครับช่องไฟทั้งซ้ายและขวาเนี่ยต้องเป็นขนาดเท่ากันเราต้องนับเราสามารถนับได้เลยนะว่ามีเท่ากันหรือเปล่า อันนี้คือเดิมครับด้านข้างไม่มีโดนแน่นอน แล้วไปดูบริเวณด้านประตูแถวหลังกัน ของฝั่งซ้ายเนาะว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนผมเก็บแป๊บหนึ่ง เพราะอันนี้มันคือแบบว่าเป็นแผ่นยางนะเพื่อเก็บซับเสียงจากภายนอกให้มันเวลาเข้าไปในห้องผู้โดยสารเนี่ยอันนี้ก็คือแบบว่าจะทำให้ห้องผู้โดยสารของเราดูเงียบยิ่งถ้าเกิดยางพวกนี้คิ้วยางถ้าเราไม่เบิกใหม่ดีๆเนี่ยหรือเจอสภาพไม่ดีมาเนี่ยเสียง ambient เนี่ยเข้าห้องโดยสารเราเต็มๆเลยนะอันนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับผมมาดูห้องแถว2กันฝั่งซ้ายมือครับ มือเปิดโครเมียมเหมือนกันนะ กันสาดผมมีให้โอเคเรามาดูครับ body กัน ดึงมาเลยนี่ body นะครับเดิมสนิทนะครับเม็ดอาร์คนี่กลมๆสวยๆแบบนี้เลย ไล่ไปเรื่อยๆครับนี่ เจ้า Accord คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้เรียบร้อยพร้อมกล้องส่องมองหลังมาให้นะครับเซ็นเซอร์การชนต่างๆมีมาให้เรียบร้อยมาเราไล่ไปดูฝั่งบริเวณขวามือกันมาเริ่มกันที่ประตูหลัง เมื่อเปิดเข้ามาครับเช่นเคยเราก็ต้องดูบริเวณเม็ดอาร์คอีกเช่นกันวิธีการดูรถต้องละเอียดเนาะอย่างว่ารถราคาหลายแสนบาทต้องเช็คให้ละเอียดนิดนึงเพื่อความสบายใจของคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับอ่ะไล่ดูเม็ดอาร์คเลยตั้งแต่แรกนะมีความกลมดิกสวยแบบนี้นะครับสีเป็นสีเดียวกับตัวรถนะจะต้องไม่มีการผิดเพี้ยน รับประกันเลยครับคันนี้เดิม ไม่ต้องเชื่อที่ผมพูดก็ได้นะอยากให้ทุกท่านเห็นด้วยตาแล้วก็พิจารณาเอาว่าที่ผมพูดเป็นความจริงไหมหรือถ้าเกิดสะดวกเดินทางมาดูนะสามารถติดต่อผมมาโดยตรงได้เลย ยินดีให้มาดูตัวจริงนะครับ เดี๋ยวไปดูห้อง ผู้โดยสารกันไปดูฝั่งคนขับกันอันนี้จุดสุดท้ายแล้วของการดู body รอบตัวรถนะ ผมขออนุญาตดึงสักครู่หนึ่ง นี่ ยางซิลิโคนต่างๆเดิมสนิทนะครับไอ้นี่ปึ๊บเขาให้ไล่เม็ดอาร์คไปทีละจุดนะครับ สวยกลมแบบนี้ ฝั่งคนขับโอเคไม่มีการโดนมาเหมือนกัน รวมๆแล้ว4ประตู body ด้านข้างครับ body ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังโครงสร้างต่างๆเดิม แผ่นเพจสติกเกอร์นะครับของโรงงานมีอยู่ให้นะคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีมาแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับย้ำว่าแม้แต่ชิ้นเดียวนะสติกเกอร์ต่างๆสวยกริบ เดี๋ยวให้ตากล้องดูบริเวณแป้นเบรกแป้นคันเร่งหน่อยว่าคันนี้ไม่มีการจมน้ำมานะครับวิธีสังเกตง่ายๆครับบริเวณปลายแป้นเนี่ยจะเป็นเหล็กใช่ไหมมันต้องไม่มีคราบสนิมนะครับต้องแบบสวยเงาแบบนี้เนาะรับประกันได้อย่างนึงว่าไม่เคยมีการจมน้ำมาแน่นอน รับประกันไม่มีการจมน้ำมาแน่นอนตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องผู้โดยสารของเจ้า Accord กันแล้วเนาะ feeling ของฝั่งคนขับนะครับ กว้างมากสปอร์ตมากนะเบาะหนังได้เป็นเบาะหนังสีเบจทุกที่นั่งนะครับพร้อมการตกแต่ง สี two-tone บริเวณคอนโซลตรงกลางนะครับกับตัดกับลายไม้แล้วก็มีสีเบจแทรกซึมเล็กน้อยนะครับวัสดุด้านบนบริเวณคอนโซลครับเป็น soft touch หมดเลยนะมีความนุ่ม แล้วก็วิธีการสตาร์ทรถครับ คันนี้เป็น push start เรียบร้อยเพียงแค่เราเหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ททีเดียว แบบนี้นะครับชึ่งเดียวติดนะแอร์เป็นแอร์แบบ auto เรียบร้อยแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ ประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งครับไฮไลท์ของตัว Accord เลยคือเขามี Memory Seat มาให้นะครับอยู่ทางด้านขวามือของฝั่งผู้โดยสารกด1ทีครับเพื่อปรับตำแหน่งที่เราเคยเซตไว้ แบบนี้แล้วกดอีกทีนึงครับกลับไปตำแหน่งเดิม สะดวกสบายมากสำหรับตัว Accord คันนี้นะกระจกได้เป็นกระจกออโต้ทั้ง 4 บานนะครับ ส่วนกระจกด้านข้างนะครับเป็นพับและปรับไฟฟ้า มาดูบริเวณจอกลางกัน Entertainment ต่างๆนะครับ จอกลางเป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็ที่สำคัญที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับ มี Honda Lane Watch วิธีการเปิดนะครับ มี 2 วิธี วิธีแรกคือกดเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ Honda Lane Watch ก็จะติดขึ้นมา วิธีต่อไปนะครับ กดปุ่มที่ข้างๆ ตรงก้านปัดตรงนี้เนาะ ก็จะใช้งาน Honda Lane Watch ได้เช่นเดียวกันครับ พวงมาลัยเราดูพวงมาลัยกันบ้างนะพวงมาลัยเป็นหนังแท้นะครับ ทรงสปอร์ต3ก้านแบบนี้เนาะกระชับมือมาก กำลังดีเลยเนาะแล้วก็มี paddle shift ให้คุณพี่เล่นนะ สามารถเล่นแบบว่าโหมด manual เพื่อความอรรถรสในการขับขี่นะครับบริเวณด้านซ้ายมือ Entertainment ต่างๆนะครับ บังคับได้จากพวงมาลัย ด้านขวามือครับ สามารถเชื่อมต่อ Cruise Control ได้เนาะคันนี้ถือว่าสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยต่างๆ มีให้ครบคันครับ ครบจบในคันเดียวครับมาดูด้านบนครับม่านบังแดดนะครับ อันนี้ยังไม่มีไฟมาให้นะ ซึ่งคู่แข่งเขาจะมีไฟมาให้นะ อันนี้เป็นข้อติข้อหนึ่งเลยที่แอบเสียดายมากๆนะครับ พร้อมกับกระจกแต่งหน้าเนาะกรณีแบบว่าคุณผู้หญิงไปใช้งานหรือคุณผู้ชายก็ได้นะมองสภาพตัวเองก่อนรูปว่าหล่อสวยหล่อหรือยังเวลาลงไปข้างล่างจะได้แบบว่าเป๊ะๆนิดนึง เอามาดูส่วนถัดไปกันครับผมก็คือบริเวณหัวเกียร์เกียร์คันนี้นะครับเกียร์ออโต้แบบ CVT เรียบร้อยนะครับพร้อมโหมดการขับขี่จะมีเป็นโหมด Econ นะครับหรือว่า Eco นั่นเอง แล้วก็โหมดสปอร์ตครับ เบรกมือไฟฟ้าโฮเบรกมีให้เรียบร้อยเพื่อด้านข้างกันบ้างครับมี 2ตำแหน่งเนาะขนาดลึกพอสมควรครับ แต่ไม่ได้ลึกมากเนาะ ที่วางแขนครับเป็นสีเบจเมื่อเปิดเข้ามาปุ๊บ จุของได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับว่าความลึกเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1 ฝ่ามือนะครับ สามารถใส่เอกสารเล็กๆน้อยๆได้สำหรับใครที่แบบว่ามีของกระจุกกระจิกเยอะเนาะ ประมาณนี้มาดูอีกอย่างหนึ่งจุดสุดท้ายครับของบริเวณด้านหน้า ก็คือบริเวณเก๊ะด้านหน้าเนาะ ความลึกประมาณ 1 ฝ่ามือเช่นเดียวกันครับใส่เอกสารของรถต่างๆ ได้สะดวกสบายแน่นอนนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งห้องผู้โดยสารแถว 2 ให้ดูนะว่าดู feeling การนั่งต่างๆ ว่าจะสบายไหมเนี่ยผมสูง 175 นะ เดี๋ยวลองดูกันว่าจะนั่งสบายไหมไปดูกันครับ มาเราลองมานั่งห้องผู้โดยสารแถว 2 กัน อย่างที่ผมแจ้งข้างต้นไปนะครับ ผมสูงที่ 175 เนาะ โอ้ feeling แรกนะ ยังไม่ต้องพูดถึง legroom headroom เลย เบาะของเขาจะมีดีไซน์ให้แบบว่านุ่มมาก เบาะโฉม G10 นี่คือนุ่มมากเนาะ แล้วก็จะรองรับสรีระเราให้นั่งท่าทางที่สบายที่สุดนะ มาดู legroom กันครับ ผมมีสูง 175 เนาะ ประมาณ3กำปั้นได้เลย ถือว่ากว้างมากๆนะ ส่วนของ headroom ครับ ประมาณ 1กำปั้นครึ่งได้เนาะ โอเคมาก แล้วดูอีกส่วนถัดไปครับ บริเวณที่วางแขนจะมีมาให้นะครับ ดึงออกมาปุ๊บ พร้อมกับ cup holder ทั้งหมด 2 จุดครับ และอีกอย่างหนึ่งไฮไลท์ของ Accord ครับ ก็คือบริเวณด้านนี้เนาะจะมีที่เปิดเพื่อให้เราไปหยิบสัมภาระบริเวณฝาท้ายด้านหลังได้ แต่ต้องปลดกุญแจก่อนนะ อันนี้ผมไม่ได้ปลดมาเลยไม่ได้สาธิตให้ดูนะครับ ด้านหลังประมาณนี้รวมๆแล้วโอเคมาก และอีกอย่างหนึ่งครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะเอาพูดข้อดีก่อน มีแอร์แยกหลังมาให้เรียบร้อย อันนี้นี่ไม่ต้องงอข้างหน้าแอร์เย็นแป๊บเดียวเย็นแน่นอนนะครับส่วนข้อเสียที่น่าติเลยต้องพูดตามความจริงครับ Accord ไม่มีม่านข้างมาให้นะครับแล้วก็ม่านหลังไม่มีมาให้ ซึ่งคู่แข่งของเขาเนี่ยมีมาให้อันนี้เป็นข้อพิจารณาข้อหนึ่งนะครับผมส่วนโดยรวมๆแล้วถือว่า โอเคครับสอบผ่านในรถ D segment เนาะรวมๆแล้วผมว่าคันนี้ตอบโจทย์มากสำหรับใครที่เป็นวัยทำงานเนาะหรือเป็นวัยรุ่นที่อยากได้ความสุขุมนุ่มลึกนะ Accord G10 ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเลือกใช้งานครับ เป็นไงบ้างครับการที่ได้เข้าไปทดลองดูข้างในเนาะการนั่งการขับขี่ feeling ต่างๆเป็นยังไงบ้างที่สำคัญครับคันนี้นะ Accord โฉม G10 ผมมีเอกสารต่างๆให้ครบคันครับ กุญแจสำรองผมมีให้นะ book service ต่างๆจาก Honda มีให้เช่นเดียวกันนะครับมาในซองหนังแบบนี้ หรูหราแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะ book service เดิมโรงงานนะครับจะมีสังเกตได้เลยนี่ รับประกันนะครับของ Honda มีมาให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวก็กุญแจสำรองมีให้เช่นเดียวกันนะครับใครที่แบบว่ากำลังตามหา Accord โฉม G10 เนี่ยคันนี้ผมฝากไว้อีกหนึ่งคันเนาะเพราะว่าด้วยโครงสร้างต่างๆที่ท่านผู้ชมได้เห็นผ่านคลิปไป ก็ตอบไปทุกคำถามแล้วว่ารถคันนี้สวยขนาดไหนเนียนขนาดไหนนะครับและที่สำคัญทาง Regent Home Car ยังมี Accord แบบนี้นะครับมากกว่า 10 คันเลยทีเดียวเนาะอย่าลืมนะครับกดติดตามมาไว้นะครับเพื่อที่จะได้หากันเจอและคันนี้นะครับราคาผมเสนออยู่ที่ แทนแทนแทน 799,000 บาทครับกับ Honda Accord 1.5 Turbo ปี 2019 คันนี้นะเป็นตัว EL นะครับเรทผ่อนอยู่ที่ 14,000 บาทตลอดสัญญาครับเป็นไง ผมพามาดูทุกซอกทุกมุมของนี้แล้วหากอยากดูตัวจริงนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Regent Home Car ทุกช่องทางเลยวันนี้นะครับผมเจขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ